สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปอาบน้ำที่ท่าน้ำนะคะท่าน้ำแสนวิวไม่ใช่อีกท่าหนึ่งนั่นเองค่ะท่าน้ำแสนวิวจะอยู่ด้านบนแต่ว่าท่านี้จะเป็นท่าน้ำที่ใหม่ๆอีกที่หนึ่งนะคะที่นี่ก็คนเยอะพอสมควรน้องสาวบอกมาเร็วเข้าคารตเอียนกว่าอาบน้ำตีตาน้ำไหนคะ่ะอาบน้ำแบบโบราณน,นะคะ ที่นี่ที่นี่ยังอาบน้ำแบบโบราณอยู่เลยตอนนี้คือเป็นเวลาสี่โมงทุกคนยังไม่มามีแต่เราแต่เราจะมา,มาซักผ้าไว้ก่อนก็ทางไปนี่อยู่ตรงนี้เองขึ้นอยู่ที่ในแกอัน,นีนเดยเป็นจานน้ำเหมืองหน,าน้ากนะักในทางาน ตาฟ้าเขาอาบนียนะ 1 2 1 2 3 มาข้างหน้าหมักเมาหมักเมาโอ้ลูกกำลังเรองนะลูกลัง่หมโลูลูันะเนาะถ้วหวานมีคนมาไปเอาน้ำมันน้ำ <laughs> มีคนมารอเอาเยอะมากนะคะอยู่ใกล้ๆก,กับท่าน้ำนี่เองเจ้าของมาอันนี้ให้ดูดูดูด นันเอาหยาบหนาเลง น,นี้เวลาห้าโมงตรงนะคะเรามารอเพื่อที่จะได้เห็นคนเยอะๆมาอาบน้ำนะคะมาเรยวก็ห้าโมงเียค่ะว่าเขาไปดวยคนมาอาบน้ำไปลงนาบ่ลงนางนมาเขาว่าตาน้ำในน้ำน้ำเลยคะ่ะเขาบอกว่าถ้ากลับจากที่นานะคะถ้าน้ำที่นี่คนจะเยอะมากเดี๋ยวเราเรา,เร,ารอดูกันนะคะว่าจะเยอะจริงไหม ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ค่ะมาเดี๋ยวก็นั่งไปไว้เห็นอ๋อไฟวัวค่ะเนอะไลายโต๊ะค่ะอ๋อ กว่าอะไรค่ะป๋าป้าป เขาบอกว่าอันนี้คนยังไม่เยอะนะคะเพราะว่าเขายังไม่กลับจากที่นาค่ะในลาดวาก้นไปน้ำนะคะว่ายนตัวว่ามันก็ไปลูกตีหน้ามาเนี่ยค่ะเราได้กัดซ้อมหน้าย่านนั่นแหละไปน้ำนะคะว่าในต้ตาค่าได้นํำเนี่ยนะคะสำหรับโมนะคะเยอะมากๆแล้วตอนนี้แต่ว่าชาวบ้านที่นี่บอกว่ายังไม่เยอะเลยเดี๋ยวรอดูอีกนิดนึงก็ได้ค่ะจะ เด animal um, uh, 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 ี๋ไปตัวแถวอินกันเลยแต่งหังฮะลุงแต่งหังฮะเยอะเดี๋ยวเมื่อเลี้งหังเลี้งวัวเงวัอ๋อกว่าเอาไก่ให้เยอะเอาเนื้อเจ้าอ๋อ อันนี้จะเป็นหญ้านะคะเพื่อที่จะเอาไปให้วัวทานค่ะเพื่อที่จะเอาไปให้วัวกินค่ะคนที่นี่แข็งแรงจริงๆนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะยังมาไม่หมดเขาบอกวันนี้คนน้อยมากจริงๆอันนี้ก็เยอะแล้วค่ะพ่ดเดินมาเดี๋ยวก้นก่อนนำเหนี่ยวเรานะคะแค่น่าเขาว่าก้นน้ำในคำวันนี้แต่โมจะไม่รอแล้วไม่รอแล้วนะคะโมจะกลับก่อนเพราะว่าลูกยังไม่ได้อาบน้ําค่ะเตมเมอ่อก่อนนะคะยันเบอร,รว์วานดูผมแตเลยอันไปด้วยอ่ะ <laughs> นี่คือวิธีอาบวิธีอาบน้ำแบบโบราณบ้านเราบ้านเรานะคะได้อาบน้ำเมื่อก่อนตั้งเมืองเขาป็ิอาบน้ไหนแค่นฮนะ mà có đã được mà ạp cái nọ <laughs> Má hư <hữu ngấu> à Há <laughs> nó à con nắm tê nó, Nằm tê này nó Bên hả Há đi này có <laughs> e, <mà> e, <laughs> nắm. <laughs> e, à, nắm tê nó Lô nó Lê bà hào cảm hai nữa Ê cho mà mưa lè Có lẽ lò khác này hào phải mưa ngay ngay Phải ngay ngay, lên loang phút nè เอแออซมะสมะดูๆคนกราบก็เยอะคนมาก็เยอะคนมาก็มีคนเมื่อก็มีอะลลแล้วว่าคนดีในน้ำเตะฮะเนี่ยเยอะจริงๆเต้อาบข้ามา ได้มาค่ะเออตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะเป็นเวลาห้าโมงครึง่งโมมาตั้งแต่สี่โมงห้าโมงครึง่งเขาบอกว่าคนยังมาไม่หมดนะคะเขาลวาวาก้นมา้าไปหมดะะมเลค่ะมาแล้วก็เมื่อยก็ยันเบวาโหลมือท้านเลนไปถ่ายมือก้นนําค่ะแต่สําหรับโมนะคะตอนนี้ถือว่าคนเยอะมากแล้วเขาบอกคนยังไม่เยอะแต่ก็ไม่รอแล้วค่ะเพราะว่าต้องรีบกราบนะคะกลัวจะมืดซะก่อนงั้น ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสอกัท่กันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะแคน่นล่ะกน้ะนี่จะเป็นที่ตักน้ำนี่นาเป็นตีเต็กน้ำค่ะวัน